Asava Property Group จัดงาน OPEN HOUSE PR Day พาสื่อเยี่ยมชมโครงการ PENTVILLE ทาวน์โฮม feel บ้านเดี่ยวตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนสมัยใหม่ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ด้วยสถาปัตยกรรมผสมผสาน Scandi x Japandi พร้อมฟังก์ชันสุดพิเศษที่มีที่นี่ที่เดียว Asava Property Group จึงได้เปิดตัวแบรนด์ใหม่ PENTVILLE อย่างเป็นทางการ โดยเริ่มจากโครงการ PENTVILLE รังสิตคลอง 6 มูลค่าโครงการกว่า 600 ล้านบาท จำนวน 286 ยูนิต ภายใต้แนวคิด ชีวิตไม่เหมือนใคร ตอบโจทย์การใช้ชีวิตสมัยใหม่ที่แตกต่างและเป็นตัวคุณ ไฮไลท์สำคัญที่ไม่มีที่ไหนเหมือน คือ Living Room ที่มีทั้งรูปแบบ Duplex และ Double Volume ฝ้าสูง 4.4 ถึง 6 เมตร ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มักพบในบ้านราคารับ 10 ล้านบวก แต่เพนวิวนำมาให้ตลาดบ้านทาวน์โฮม 2 ล้านได้สัมผัส ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีไลฟ์สไตล์คาเฟ่ที่เสริม Specialty Coffee และฟิตเนสห้องกระจกพาโนรามา ที่โอบล้อมด้วยสวนเขียวชอุ่ม ให้คุณได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพที่เหนือระดับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรธิลิศลาอัศวนิเวศนะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท Asava Property Group นะคะ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ค่ะ ก็วันนี้เรามาเยี่ยมชมโครงการ PENTVILLE นะคะ Hashtag ก็คือชีวิตที่ไม่เหมือนใคร DNA ของตัวบริษัทเราเองอะค่ะ เราสร้าง Create to Inspire สร้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ จุดประกายสิ่งใหม่ๆในทุกที่ที่เราสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นมานะคะ จริงๆเราอยากให้ บ้านที่เป็นทาวน์โฮมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยคิดคอนเซปต์ใหม่นะคะเอามาอยู่ในทาวน์โฮมระดับ 2 ล้านต้นๆนะคะ ซึ่งในระดับ 2 ล้านต้นๆ ตอนนี้ก็จะสามารถมี double volume นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของบ้านแพงนะคะ มาอยู่ในตลาดทาวน์โฮม คุณภาพชีวิตการอยู่อาศัยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนเรายกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ ในสังคมที่มีคุณภาพค่ะ คอนเซปต์ของเราตามชื่อโครงการเลยคือชื่อโครงการ PENTVILLE นะคะ Pen มาจากคำว่า Penthouse นะคะ Ville ก็คือโครงการหมู่บ้าน เหมือนเรานำคอนเซปต์ Penthouse ที่อยู่บนคอนโด Luxury นะคะ มาอยู่ on ground มาอยู่บนพื้นดินนะคะ ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของที่นี่ก็คือจะมี living room ที่โปร่งโล่งสบาย จะเป็น duplex สูงถึง 4.4 เมตรนะคะสำหรับอีกแบบบ้านหนึ่งก็สูงถึง 6 เมตรเลย จะเป็น double volume ค่ะ สไตล์ของบ้านของเราจะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมของตะวันตกกับตะวันออกนะคะ ก็คือ Scandi คูณ Japandi นะคะ ก็จะเรียบหรูอยู่สบาย cozy minimal ค่ะ โครงการบ้านของเราจะมีทั้งหมด 2 type นะคะ Type A หลักๆเลยเหมาะมากสำหรับคนรุ่นใหม่คู่รักนะคะ ที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวอยู่กัน 2 คน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะ ก็จะมี 2 ห้องนอนบวก 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่สามารถทำเป็นโซน work from home ก็ได้สำหรับ คนรุ่นใหม่นะคะ ส่วน Type B ก็จะเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 2 จอดรถนะคะ ก็สามารถอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถมานอนห้องนอนด้านล่างได้นะคะ ซึ่งห้องนอนของเราเนี่ย ห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีขนาดใหญ่พิเศษ ถ้าเทียบกับโครงการคู่แข่งในโซนนี้ค่ะ จริงๆรู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยค่อนข้างแออัดมากๆแล้วนะคะ เราก็เลยมองเป็นปริมณฑล ซึ่งหนึ่งในตลาดหลักของปริมณฑลเนี่ยก็คือปทุมธานีนะคะ เราก็เลือกที่จะมาอยู่ปทุมธานีเป็นพื้นที่ดินผืนนี้นะคะ ซึ่งขนาด sizing เนี่ยกำลังเหมาะสมประมาณ 30 ไร่นะคะ สามารถสร้าง โครงการที่สามารถสเกลได้ โครงการเพนวิลเนี่ยมีทั้งหมด 286 หลังนะคะ เฟสแรกตอนนี้เปิดขายแล้ว 50 หลังนะคะ ซึ่งยอดจองก็คือเกินครึ่งไปแล้ว ยอดโอนก็คือเกินครึ่งไปแล้วเหมือนกันค่ะ ที่นี่เราเน้นคนรุ่นใหม่นะคะ คนสมัยใหม่ อย่างแรกเลยเรานำไลฟ์สไตล์มีไลฟ์สไตล์คาเฟ่มาอยู่ที่คลับเฮาส์นะคะ แล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจคุณภาพชีวิตมากขึ้น เราก็สร้างเป็น ฟิตเนสนะคะ ฟิตเนสที่เป็นวิวสวนสาธารณะสวนของเราเนี่ยเกือบ1ไร่นะคะ ซึ่งฟิตเนสจะอยู่ใจกลางสวนเลย แล้วก็เป็นวิวสวนทั้งหมด 360 องศานะคะ เปิดทั้งหมด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.89 ล้านนะคะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเลย ของแถมทั้งหมดมี 14 รายการนะคะ ตอนนี้บ้านมีบ้านพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ก็อยากเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาชมโครงการ PENTVILLE ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะคนที่ชอบความแตกต่าง คนที่ชอบอะไรที่ไม่ใช่รูปแบบธรรมดานะคะ ที่นี่เหมาะมากเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ ก็จะมี Facebook PENTVILLE Line แอดสามารถติดต่อเข้ามาที่ Line แอด @PENTVILLE ได้เลยค่ะ